ไปที่หัวหินครับประจวบคีรีขันธ์นะครับนักท่องเที่ยวไม่เยอะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวคนไทยที่ตอนนี้บางตาลงครับเช่นเดียวกับที่ตลาดฉัตรชัยแล้วก็ร้านค้าขายของฝากที่ระลึกนะครับผู้ประกอบการในพื้นที่สะท้อนตรงกันครับบอกว่าสาเหตุหลักมาจากการก่อสร้างที่ถนนพระราม 2และอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับทำให้การจราจรติดขัดอย่างหนักนักท่องเที่ยวกลุ่มคนไทยที่นิยมเดินทางมาด้วยรถยนต์จากจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็จากตัวเมืองประจวบเนี่ยหลายคนก็เลยเลื่อนหรือว่างดการเดินทางในช่วงนี้ครับ
แต่ สิ่งที่กระทบตอนนี้คือเรื่องของการเดินทางค่ะ นักท่องเที่ยวเนี่ยบ่นมากเลยนะคะว่าโอ้มาทีเนี่ยคือใช้เวลานานมาก3ชั่วโมง4ชั่วโมง5ชั่วโมง ขากลับบางทีเนี่ย7ชั่วโมงนะคะไปสนามบินหรือว่าบริษัททัวร์จะบ่นเลยว่าไม่สามารถ control เวลาได้สมมติว่าเขาจะต้องไปขึ้นเครื่องบินตอนบ่ายเขาจะกำหนดเวลาออกไม่ถูกเลยเพราะเขากลัวไปติดระหว่างทางแล้วต้องบอกว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวเราที่เป็นนักท่องเที่ยวไทย 70% ที่หายไปเนี่ยต้องยอมรับความจริงนะคะว่าส่วนหนึ่งต้องบอกว่าเกิดจากข่าวที่ไม่ค่อยดีที่เกิดขึ้นที่พระราม 2
ประธานสมาพันธ์ SME จังหวัดประจวบคีรีขันธ์บอกว่าต้องการให้รัฐบาลเข้ามาดูแลครับหามาตรการในการช่วยเหลือผู้ประกอบการอย่างเร่งด่วนนะครับเช่นมาตรการพักหนี้ 3-6 เดือนมาตรการปล่อยกู้เพื่อเติมเงินทุนให้กับผู้ประกอบการครับรวมไปถึงการอัดฉีดมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับอย่างเช่นคูปองส่วนลดโรงแรมที่พักร้านอาหารธุรกิจบริการต่างๆผ่านแอปพลิเคชันที่มีอยู่แล้วครับ